สวัสดีค่ะดิฉันอาจารย์จำปาร้องคำเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรมหาพรตรีมณฑล เราพบกันทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะซึ่งเป็นการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันตอนนี้เราอยู่ในหัวข้อก้าวไปสู่ความสมบูรณ์นะคะก่อนสิ่งอื่นใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันขอพระเจ้าทรงนำในการเรียนด้วยกันดีไหมคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราจะศึกษาพระวจนะของพระองค์ด้วยกันขอพระองค์ทรงนำเราทั้งผู้พูดและผู้รับชมรับฟังที่จะได้รับการทรงนำจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอทรงนำเราและขอให้พระองค์ทรงโปรดตรัสผ่านถ้อยคำของพระองค์มาถึงเราเป็นส่วนตัวที่เราจะศึกษาพระวจนะของพระองค์ด้วยกันในเวลานี้ จึงกราบมอบไว้ในการทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน วันนี้ดิฉันจะตั้งชื่อ เรื่องว่าสะสมสิ่งนี้ชีวิตดีแน่ เราจะเห็นว่าคนในโลกนี้ส่วนมากก็จะสะสมอะไรคะ บางคนสะสมเงินทองนะคะบางคนสะสม สิ่งที่เป็นทรัพย์สมบัติที่มีค่านะคะมีราคาหรือเป็นสิ่งที่หายาก ส่วนมากคนก็จะสะสมสิ่งที่มีค่ามีราคาเพื่อจะใช้ประโยชน์ได้ยกเว้นว่าบางคนอาจจะสะสมสิ่งที่เขาชอบแต่ส่วนมาก เรามักจะสะสมสิ่งที่มีค่าเพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับชีวิตของเราในอนาคตโดยเฉพาะเงินและก็ทองนะคะแต่วันนี้ดิฉันจะพูดถึงสิ่งที่มีค่ามากกว่าเงินทองหรือทรัพย์สิ่งของในโลกนี้นะคะในพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่าอย่างไร กษัตริย์ดาวิดได้กล่าวไว้ว่าสำหรับข้าพระองค์ พระธรรมแห่งพระโอษฐ์ของพระองค์ก็ดีกว่าทองคำและเงินพันพันแท่งนี่คือถ้อยคำของพระเจ้าในสดุดีบทที่119ข้อที่72นะคะและพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ที่ดิฉันจะพูดถึงว่าเราควรสะสมอะไร ในบทที่119สดุดีนะคะ ข้อที่11ได้กล่าวไว้ว่า ข้าพระองค์ได้สะสมพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจของข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์ กษัตริย์ดาวิดได้พูดถึงสิ่งที่มีค่ามากกว่าเงินทองและมีค่ามากที่สุดในชีวิตของท่านก็คือ พระวจนะของพระเจ้าหรือถ้อยคำของพระองค์นั่นเองนะคะ ดิฉันได้กล่าวถึง คลิปที่ผ่านไป ได้พูดถึงการประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้านั้นที่จะทำให้ชีวิตของเรามั่นคง และก็ได้กล่าวถึงการเชื่อฟังการที่เราไม่ดื้อดึงต่อถ้อยคำของพระองค์นั้นนำมาซึ่งพระพรทั้งสิ้นและวันนี้ดิฉันก็อยากจะพูดถึงการสะสมพระวจนะของพระเจ้านำมาซึ่งชีวิตที่ดีอย่างแน่นอน การเรียนการฟังพระวจนะของพระเจ้าการอ่านพระวจนะของพระเจ้านั้นก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะเรียนรู้ทำความเข้าใจเพื่อจะนำไปปฏิบัติให้เกิดผลในชีวิตของเราและมีแต่จะนำผลที่ดีมาสู่ชีวิตของเราทั้งสิ้น การกระทำตามพระวจนะของพระเจ้านั้นยังผลดีทั้งสิ้นมาสู่ชีวิตของเรานะคะนั้นจำไว้ให้ดีเลยเพราะพระวจนะของพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงวิถีของพระองค์ถ้อยคำของพระองค์นั้นนำเราไปสู่แต่สิ่งที่ดียอดเยี่ยมและพระพรการทรงนำการทรงสถิตอยู่การทรงช่วยเหลือของพระองค์พร้อมอยู่เสมอในวิถีที่ดำเนินตามถ้อยคำของพระองค์อาเมนไหมคะ แต่วันนี้เราจะพูดถึงการสะสมพระวจนะของพระเจ้าอีกวิธีหนึ่งซึ่งไม่ใช่การเรียนนะการฟังหรือการอ่านในชีวิตประจำวันของเราแต่เป็นการท่องจำ บางคนมาเอาอีกแล้วอาจารย์อันนี้มันเป็นวิธีของเด็กๆนะเขาสอนกันในชั้นระวีเด็กนะคะที่จะให้ท่องให้จำ ไม่จริงเลยค่ะถ้าเราไปอ่านใน พระวจนะของพระเจ้าในสดุดีบทที่119ผู้รับใช้ของพระเจ้าจะได้พูดถึงวิธีหนึ่งที่สะสมพระคำของพระเจ้าไว้ในใจก็คือท่องแล้วก็จดจำนะท่องแล้วก็จดจำถ้อยคำเหล่านั้นไว้ในใจในสมองของเรา อันนั้นเป็นวิธีที่สะสมพระวจนะของพระเจ้า เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสะสมถ้อยคำของพระเจ้าเก็บไว้ในสมองในโหมดความจำของเรา ดิฉันขอบคุณพระเจ้าที่เมื่อมีโอกาสไปเรียนพระวจนะของพระเจ้าปีที่หนึ่งเราจะมีวิชาที่ ต้องท่องพระวจนะของพระเจ้า100ตอนและอาจารย์ท่านก็จะสรรหาพระคัมภีร์ที่จะให้เราท่อง บางตอนนั้นท่องพระคัมภีร์เป็นบทๆเลยนะคะเท่าที่ดิฉันจำได้บทที่1ในสดุดีบทที่23บทที่91บทที่100บทที่ 121 โอ้เราต้องท่องกัน ตอนนั้นก็รู้สึกแย่มาก มีความรู้สึกว่า ฉันไม่ใช่เด็กนะ มาให้ฉันมานั่งท่องนอนท่องอยู่ได้ แต่เราก็ต้องทำเพราะคะแนนนะคะ และก็เมื่อมีโอกาสได้เป็นอาจารย์สอนใน ศูนย์พระคริสตธรรม ก็มีโอกาสที่จะสอนวิชานี้ด้วยที่จะต้องสรรหาข้อพระคัมภีร์ให้นักศึกษาท่อง และดิฉันก็ต้องท่องด้วย ถ้าเราเป็นผู้สอนเขาและเราท่องไม่ได้และให้เขาท่องมันไม่ได้เราต้องท่องได้ ฉะนั้นมันจึงเป็นโอกาสที่ทำให้ดิฉันได้มีโอกาสท่องพระคัมภีร์เยอะมาก สิ่งหนึ่งที่ดิฉันทำในการอ่านพระวจนะของพระเจ้าประจำวัน ตั้งแต่รับเชื่อมาก็คือ เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ประจำวันและเราพบข้อความไหน ที่ประทับใจที่หนุนใจที่สอนที่เตือนสติเรา เราจะ จดและก็จำไว้ บางทีก็จะท่อง บางทีถ้าไม่ท่องก็จะจดแล้วก็ติดไว้ในที่ที่เห็นได้ง่ายมากเลยนะคะ ฉะนั้นนั่นคือวิธีการที่ดิฉันจะจำถ้อยคำของพระเจ้า ทำไมเราจะต้องสะสมและจดจำถ้อยคำของพระเจ้าล่ะคะ ก็เพราะว่า นั่นเป็นวิธี ที่พระเจ้าจะทรงตรัสกับเรา พระเจ้าจะไม่ตรัสกับเราโดยใช้สิ่งอื่นที่ไม่ได้อยู่ในพระคำของพระเจ้า หลายครั้งเมื่อเราอธิษฐานและพระเจ้าทรงประสงค์จะตรัสกับเรา พระเจ้าก็จะใช้พระวจนะที่อยู่ในสมองในใจของเรานั่นแหละตรัสกับเรา หลายครั้งที่ดิฉันอธิษฐานและพระวจนะของพระเจ้า พระเจ้าใช้พระถ้อยคำของพระองค์ตรัสกับดิฉันทำให้เรามีพลังที่จะเดินหน้าต่อไปกับพระเจ้า และถ้อยคำที่พระเจ้าใช้ตรัสกับเรานั้นเป็นสิ่งที่วิเศษมากเลย หลายๆครั้งเรากำลังจะทำผิด ถ้อยคำของพระเจ้าที่อยู่ในใจของเราก็เตือนเรา ทำให้เราที่หยุดที่จะไม่กระทำผิดต่อพระเจ้า เห็นไหมคะที่พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้แล้วว่า ข้าพเจ้าสะสมพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจ เพื่อข้าพเจ้าจะไม่ทำบาปต่อพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าเป็นภูมิต้านทานฝ่ายจิตวิญญาณ ถ้าเราไม่มีพระคำของพระเจ้า เราไม่มีภูมิต้านทานฝ่ายจิตวิญญาณ เราจึงทำบาปง่ายๆ และก็เชื้อบาปก็เข้ามาสู่ ตัวเราง่ายๆ ทำให้เราทำบาปกับพระเจ้าง่ายๆ เพราะชีวิตไม่มีเบรก พระวจนะของพระเจ้าเป็นเหมือนเบรกด้วย ที่จะหยุดในการที่เราจะทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องต่อพระพักตร์พระเจ้า และหลายครั้ง เมื่อเราใช้ชีวิตในการรับใช้หรือการดำเนินชีวิตคริสเตียนกับพระเจ้า หลายครั้งเมื่อเรามีปัญหาเราเผชิญกับความยากลำบาก พระเจ้าก็ใช้ถ้อยคำของพระองค์นี่แหละมันหนุนใจเรา ดิฉันจำได้ไม่ลืม เพราะเมื่อมีโอกาสมาเริ่มต้นคริสตจักรของพระเจ้าแห่งนี้นะคะ เริ่มแรกเลยเป็นมหาพรหนองแขมนะคะ ตอนนั้นเราเช่าห้องเช่าเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้น เดือนละ 2,000 เอง ซึ่งมันก็ไม่แพงเลยเมื่อเราเริ่มต้น แต่เมื่อดิฉันเริ่มตัดสินใจรับใช้เต็มเวลาในการเริ่มต้นคริสตจักรแห่งนี้ เราก็ย้ายไปเช่าตึก ซึ่ง ในเวลานั้นค่าเช่า 6,000 มันเป็นการกระโดดข้ามเลย และเงินเดือนดิฉันก็ต้องเพิ่มขึ้น เพราะว่าจากพาร์ทไทม์ก็ต้องเป็น full time หรือเต็มเวลานะคะ ก็มีความรู้สึกว่า อุ๊ย แล้วเราจะเอาเงินที่ไหน เพราะว่าสมาชิกก็ตอนนั้นก็มีน้อยมาก ยังไม่ถึง10คนเลย แล้วค่าเช่าจะพอไหม แล้วเงินเดือนดิฉัน เลยดิฉันก็มีความรู้สึกว่า โอเค ถ้าค่าเช่าไม่พอ ดิฉันก็จะใช้เงินเดือนของดิฉันนี่แหละ ในการบวกเพิ่มค่าเช่า อันนี้แค่คิด และมีวันหนึ่งก็อธิษฐานกับพระเจ้าเรื่องนี้ พระเจ้าตรัสมาแบบโอ้โหทำให้ดิฉันลุกขึ้นสู้แล้วก็ลุยต่อไปเลย ก็คือพระเจ้าตรัสว่า พระเจ้าบอกว่าเราจะเลี้ยงดูเจ้า ดิฉันเดินหน้าต่อไปอย่างไม่ถอยเลย ก็ขอบพระคุณพระเจ้า เมื่อเราเริ่มต้นคริสตจักรผ่านไป 10 ปีเราไม่เคยขาดแคลนในค่าใช้จ่ายเลย เรามีเพียงพอทุกเดือน เมื่อจะต้องออกจากหนองแขมและย้ายมาอยู่ที่สมุทรสาคร คือที่อำเภออ้อมน้อย เรามาซื้อที่ที่นี่2 ล้าน และก็ ค่าก่อสร้างประมาณ 8 ล้าน ถ้าจะรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมด10 กว่าล้าน ในเวลานั้นเราซื้อที่เสร็จแล้ว และเรากำลังติดต่อขอกู้เงินแล้วคำตอบก็คือไม่ผ่าน ดิฉันรู้สึกแย่มากเลย และในเวลานั้นก็ใช้เวลาอธิษฐานกับพระเจ้า คุกเข่ากับพระองค์ พระเจ้าตรัสว่าเราจะนำเจ้า เราจะไม่ทำให้เจ้า ผิดหวังและเราจะไม่ทำให้เจ้าอาย เราจะทำให้เจ้าสำเร็จ โอ้โห แค่นั้นดิฉันมีกำลังขึ้นมาเลย แล้วก็เดินหน้าต่อไป ในการสร้างอาคารคริสตจักร จนสำเร็จขอบพระคุณพระเจ้า เมื่อสร้างเสร็จเรามีเงินเหลือเป็นสิ่งที่อัศจรรย์เราไม่ได้เป็นหนี้เลย โดยพระเจ้าทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ของเรา ฉะนั้นด้วยถ้อยคำของพระองค์จึงทำให้ดิฉันมีกำลังที่จะลุกขึ้นสู้และก็เดินต่อไปกับพระเจ้าอยู่เสมอและการสะสมพระคำของพระเจ้าไว้ในใจของเราไม่เพียงแต่หนุนใจเราในยามที่เรามีปัญหามีความยากลำบากนะคะในช่วงเวลาที่เราท้อถ้อยคำของพระเจ้าจะมาชูใจเราเลยพระเจ้าจะใช้ถ้อยคำของพระองค์ที่อยู่ในใจเรานั่นแหละตรัสกับเราไม่เพียงแต่พระเจ้าจะใช้ถ้อยคำของพระองค์ที่อยู่ในใจเราตรัสกับเราเท่านั้นแต่เราสามารถใช้ถ้อยคำของพระองค์ในการอธิษฐานอาเมน เมื่อเราใช้ถ้อยคำของพระเจ้าในการอธิษฐานพระเจ้าปฏิเสธไม่ได้ เพราะนั่นเป็นถ้อยคำของพระองค์และพระองค์ทรงสัญญาไว้ว่าพระองค์จะทรงกระทำ มีวันหนึ่งเมื่อดิฉันอายุประมาณ40แล้วนะดิฉันมีปัญหาเรื่องน้ำหนัก ตั้งแต่วัยรุ่นมาจนถึงอายุ40น้ำหนักไม่เคยเกิน42เลย มีความรู้สึกหดหู่ใจกับน้ำหนักตนเองไม่เคยกลัวอ้วนนะคะแต่กลัวผอม มีวันหนึ่งดิฉันอธิษฐานกับพระเจ้าและก็ พูดถึงพันธสัญญาของพระเจ้าพูดถึงสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้ว่าพระองค์จะให้ความอุดมสมบูรณ์ ทั้งฝ่ายร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณเราประกาศถ้อยคำของพระองค์พูดถ้อยคำของพระองค์ในเวลานั้นพระเจ้าตรัสกับดิฉันว่าเราจะเพิ่มเนื้อให้กับเจ้า โอ้โหมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมดิฉันมีความหวังใจขึ้นมาว่าดิฉันจะมีน้ำหนักเพิ่ม ก็จริงๆนะคะ จาก42ปัจจุบันดิฉันน้ำหนักประมาณ50นะคะพระเจ้าให้เพิ่มเข้ามา8กิโล ขอบพระคุณพระเจ้าที่เมื่อเราใช้ถ้อยคำของพระองค์ในการอธิษฐานหลายครั้งเราเจ็บป่วยเราใช้พระวจนะของพระองค์โดยเฉพาะ1เปโตรบทที่2ข้อ24เราประกาศถ้อยคำของพระองค์ และขณะเมื่อเราอธิษฐานถ้อยคำของพระองค์ที่เราสะสมไว้ในใจมันก็ผุดขึ้นมาหนุนน้ำใจเราและเราก็พูดถ้อยคำของพระองค์ที่เราจำและจดไว้ในสมองในจิตใจของเรานั้น และถ้อยคำเหล่านั้นก็จะมาหนุนใจเราทำให้เรามีความเชื่อมากยิ่งขึ้น นี่คือถ้อยคำของพระเจ้าที่ส่งผลดีในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าและเป็นพลังอำนาจมหาศาลที่จะหนุนน้ำใจเราให้ก้าวเดินกับพระองค์และไม่เพียงเท่านั้นถ้อยคำของพระองค์ที่เรากล่าวนั้นที่เราจดเราจำไว้นั้นเมื่อเราพูดออกมาโดยความเชื่อสิ่งเหล่านั้นก็เกิดขึ้นจริงในชีวิตของเรา เราจำเป็นที่จะต้องสะสมพระคำของพระองค์จนกลายมาเป็นความคิดของเรา ที่เราจะคิดตามแบบพระคัมภีร์ และเมื่อเราคิดตามพระคัมภีร์คำพูดของเราก็จะออกมาตามพระวจนะของพระเจ้า เราจะใช้ถ้อยคำของพระองค์เสมอในการ อธิษฐานและกล่าวถ้อยคำของพระองค์ ให้เรามาสะสมพระวจนะของพระเจ้าไว้ในชีวิตของเราดีไหมคะจนทุกวันนี้ดิฉันก็ยังไม่หยุด ที่จะสะสมพระคำของพระเจ้าไว้ในใจถึงแม้ว่ามาถึงวัยนี้มันไม่ได้ง่ายแต่ก็พยายามสุดความสามารถที่จะ ช่วยให้ตัวเองจำถ้อยคำของพระเจ้าเหล่านั้นหรือบางข้อที่เคยท่องไปก็หลงหลงลืมลืมไปก็กลับมาทบทวนใหม่ เพราะมนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารอย่างเดียวไม่ได้ แต่ด้วยพระวจนะทุกคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ถ้อยคำของพระองค์จะทำให้ชีวิตของเราดีอย่างแน่นอนทั้งฝ่ายร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณเพียงแต่เราชีวิตเรามีถ้อยคำของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ